วันนี้ผมจะพามาดูร้าน arifootball Concept Store ว่าร้านเขามีอะไรขายเกี่ยวกับฟุตบอลบ้างครับเริ่มกันที่ชั้นแรกนะครับ ก็เป็นเสื้อของ Adidas นะครับ ก็มีทีมต่างๆครับ นี่ก็เป็นอาร์เซนอลชุดเยือนนะครับ แล้วก็มีชุดเหย้าครับผม นี่ครับ สีแดงครับ ทีมที่ผมเชียร์ครับ นี่ครับ ปักชื่อโอเดการ์ดครับ สโมสรโรม่า ยูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด แล้วก็เป็นพวกรองเท้าสตั๊ดรุ่นต่างๆของ Adidas นะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ละรุ่นนี่ ในส่วนของคอลเลกชันฟุตบอลโลกเขาก็นำมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม มีพวกทีมชาติเม็กซิโก สเปน อะไรพวกนี้ครับผม รองเท้าของสตั๊ดก็ชั้นแรกก็เป็นมิซูโน่ครับ ที่ชั้นที่สองครับก็เป็นไนกี้ครับ นี่ครับเสื้อสโมสรลิเวอร์พูลครับผม แล้วก็รองเท้าสตั๊ดรุ่นต่างๆครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มีในส่วนของเชลซีนะครับผม แล้วก็บาร์เซโลนา แอตมาดริด อินเตอร์มิลานนะครับผม แล้วก็ปารีส แล้วก็มีพูม่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผม ชั้นที่สามครับ นี่ครับ ชุดที่สามสวยมากๆเลย ลายสายฟ้า แล้วก็เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับโห ทีมนี้ก็สวยใช้ได้เลยครับ แล้วก็มีพวกซัปโปโล พวกคริสตัลพาเลซ เซาท์แฮมป์ตัน วูฟ เอเวอร์ตัน โตริโน เลเวอร์คูเซ่นครับ นี่ก็เป็นส่วนของไทยลีกครับ ก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ ปีนี้ก็ใช้อาริเหมือนเดิมครับ เนื้อผ้านี่ดีสุดๆเลยครับ ชุดเหย้านี่ล้ำสมัยมากครับ นี่ก็เป็นชุดสีทองแล้วก็สีดำครับ สวยทุกสีเลยครับ เนื้อผ้าดีมาก นี่ก็เป็นสโมสร บี จี พี ยู ครับ ก็ใช้แบรนด์ ไนกี้ นะครับ กลับมาใช้อีกครั้งครับ สวยมากๆครับ สีน้ำเงิน สีขาวครับ แล้วก็เป็นเสื้อซ้อมของ True Bangkok นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาสวยทุกปีนะครับผม แล้วก็ผมก็ซื้อแทบทุกปีครับ เพราะว่าออกแบบดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆครับ สวยทุกสีเลยครับผม